只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลมโหมระเบียงตะวันตกเฉียงเหนือ สอง ท่ามกลางเสียงหยอกเย้าของหานกัวซิว ลมกระโชกพัดแรงขึ้นอย่างช้าๆ แขนเสื้อของทุกคนสะบัดพลิ้วดังพึบพับ ขับให้บุรุษหนุ่มบนหลังม้ายิ่งดูหล่อเหลาหมดจด หากเอ่ยชมว่าดังเซียนจุติก็ไม่เกินเลย ทำให้ทุกคนประหลาดใจว่า ดินน้ำของแผ่นดินเปยเหลียงที่แร้นแค้นและดุดันป่าเถื่อน ถึงกับบ่มเพาะบุรุษสง่างามที่แม้กระทั่งปัญญาชนเลื่องชื่อของเจียงหนันก็ยังไม่อาจสู้ออกมาได้ จิ้นเป่าซื่อต้องยอมรับว่าอาคันตุกะไม่ได้รับเชิญผู้นี้ ตบะทางยุทธจะมีเท่าใดนั้นไม่ทราบ แต่อย่างน้อยรูปลักษณ์หน้าตานับว่าดีอย่างยิ่ง หานกูจือคาดเดาสถานะของบุรุษผู้นี้ออกแล้ว แววตาสลับซับซ้อน เปี่ยมความเมตตาของผู้อาวุโส ความเวทนาของคนนอกเหตุการณ์ และความชื่นชมในฐานะคนในวิถีเดียวกัน บุรุษบนหลังม้าหันหัวม้าอย่างชำนาญ ก่อนผายมือออกเป็นในให้รถม้าเคลื่อนขึ้นหน้าไปก่อน หานกูจือพยักหน้า ส่งสินเซิงกระตุกสายบังเหียนเบาๆ ร้องสั่งให้ม้าออกเดินทางอีกครั้ง หานกูจือรับศิษย์ไว้แปดคน ศิษย์คนแรกคืออีซ่งหยาง เป็นมหาบัณฑิตที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งของสถานศึกษาสร้างอิน อธิบายได้อย่างลึกล้ำ ศิษย์คนที่สองคือฉางซุย เซียนกลางสุรา ช่างใหญ่แห่งแวดวงกาบกลอน ศิษย์คนที่สามคือซีห่วง ผู้ช่ำชองพิชัยยุทธและเป็นญาติห่างๆของสีกงแม่ทัพอัศวะมังกร ศิษย์คนที่สี่คือซือหมาชาน ผู้ถือกำเนิดจากตระกูลยากจน ชำนาญศาสตร์จ้องเหิง ศิษย์คนที่ห้าคือสีเว่ยสงแห่งเปยเหลียง ศิษย์คนที่หกคือจิ้นเป่าซื่อจากสกุลจิ้นแห่งหลินหลาง ศิษย์คนที่เจ็ดคือหลิวตวนเมา หลานชายสายหลักของสกุลหลิวแห่งหยางหลิง ส่วนคนสุดท้ายคือเจ้าข่าย ศิษย์ของหานกูจือมีทั้งชายหญิง ไม่ว่าจะอ่อนโยน สุขุมคัมภีรภาพ เข้มงวดระแวดระวัง และดำรงในมารยาทล้วนมีทั้งสิ้น ศิษย์แปดคนล้วนเกี่ยวข้องกับสำนักหรู สำนักการทหาร สำนักนิติ สำนักหยินหยาง และสำนักจ้องเหิงห้าสำนัก ที่สำคัญก็คือ ศิษย์ของหานกูจือเป็นหงส์มังกรกลางฝูงชนอย่างสมความภาคภูมิ หลี่หยางยกย่องว่าต้องหลีกทางให้หานกูจือ ไม่ว่าฮองเต เสนาบดี ทหาร พ่อค้า เมื่อพบหานกูจือย่อมหลีกทางให้ด้วยมารยาทสูงสุด ส่วนผู้ใดเป็นคนกล่าวว่าต้องหลีกทางให้เป็นคนแรก ก็ไม่อาจสืบสาวหาต้นต่อ บางว่าสนสีจี้หรือไม่ก็หลีมี่เป็นคนพูด บางคนว่าหวงหลงซื่อเป็นคนพูด สรุปแล้วชื่อเสียงของหานกูจือในหลีหยางโด่งดังอย่างยิ่ง ขบวนม้าเคลื่อนเชื่องช้าเพราะเห็นแก่สุขภาพของหานกูจือ ทว่า ทางเหนือคลาคลุ้งฟุ้งตลบไปด้วยฝุ่นธุลี เพราะเกือกม้าเหล็กของทัพม้าเป่ยหมั่ง คาดว่าในไม่ช้าคงบุกฝ่ามาถึง บรรยากาศในตอนนี้ออกจะแปลกประหลาด ต่อให้เป็นหานกัวซิ่วซึ่งไม่เกรงฟ้าไม่กลัวดิน ก็ออกจะตื่นเต้นเคร่งเครียด คอยหันไปมองทางเหนือเป็นระยะ เหมือนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนรุนแรงจากผืนดิน ก่อนหน้านี้ นางใช้ซือหมาชาติมาส่อเสียดบุรุษผู้นี้ น่าเสียดายเขาไม่ตอบโต้ใดๆ ไม่ได้อับอายพานโกรธ ทำให้นางรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่ง นางคิดวิธีรับมือไว้มากมาย สุดท้ายคู่ต่อกรกลับกลายเป็นท่านลุงท่อนไม้ น่าเบื่อหน่ายมันอีทรงอย่าง นางอดกลั้นจนชอกช้ำระกำใจแล้ว จึงตะโกนใส่หลังบุรุษผู้นั้น ที่บุกมาจากทางเหนือเป็นทหารป่าเถื่อนเปยมังหลายพัน เจ้าไหวหรือไม่ไหวกันแน่ ไม่ไหวก็ให้รีบบอก อย่าทำให้พวกเราเดือดร้อนถูกเจ้าหลอกจนรับมือไม่ทัน บุรุษผู้นั้นหันมาแล้วยิ้ม เอ่ยยาวว่า แม่นางถามว่าข้าไหวหรือไม่ แต่ไรมาข้าล้วนตอบว่าไหว ซือหมาช่านที่ฟังความในออกกลั้นยิ้มอย่างยากลำบาก กลัวหานกัวซิ่วจะพานโกรธเขา จิ้นเป่าซื่อขมวดคิ้ว ความประทับใจเมื่อคู่ต่อบุรุษผู้นี้พลิกผันดิ่งวู จัดเขาเป็นบุรุษเสเพลทันที หานกัวซิ่วที่ความคิดจิตใจบริสุทธิ์ยังนึกสงสัย จริงหรือเท็จ อย่าตบหน้าบวมเป็นคนอ้วน ถึงตอนนั้นพวกป่าเถื่อนขี่ม้าบุกฝ่าเข้ามา ไม่มีใครช่วยชีวิตเจ้าได้ บุรุษที่ดูแล้วอารมณ์ไม่เลวได้แต่ยิ้มยิ้ม จิ้นเป่าซื่อหันไปงอนิ้วดีดใส่หน้าผากหานกัวซิว เอ่ยเสียงเบาว่า เจ้าเด็กโง่ เลิกพูดได้แล้ว นางถามอย่างงุนงง พี่จิ้น ดีดหน้าผากข้าทำไม จู่ๆ นางก็กระจ่างฉับพลัน ยิ้มตาหยี กระซิบข้างหูจิ้นเป่าซื่อว่า พี่จิ้น ท่านเห็นดีในตัวเขาหรือ เฮ้อ ข้าว่าหมอนี่หน้าตาไม่เลว แต่เทียบกับเซี่ยซีฉุยสามีในอนาคตของข้า ยังห่างไกลสิบหมื่นแปดพันลี้ ท่านแม่บอกข้าว่า มองบุรุษจะดูแต่หน้าตากับพื้นเพทางบ้านไม่ได้ นิสัยใจคอก็สำคัญ บุรุษเปยเหลียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานแม่ทัพ สังหารไปสังหารมาตลอดปี นิสัยใจคอย่อมไม่ดี อีกทั้งไร้ความรู้ พี่จิน ข้าบอกไว้ก่อน หากท่านกล้าแต่งกับคนเปยเหลียง พวกเราก็ตัดขาดกัน จิ้นเป่าซื่อทำหน้ากระอักกระอ่วน บิดหูหานกัวซิ่วซึ่งปากไม่มีหูรูด เซี่ยซีฉุยเป็นของเจ้าแล้วหรือ ใครกันขี้มูกโป่งเขียนจดหมายหลายสิบฉบับถึงเขา สักฉบับเขาก็ไม่ตอบกลับ ขณะที่สองสตรีกำลังจักกะจี้กันไปมา บุรุษบนหลังม้าตัวนั้นก็กล่าวอำลาหานกูจือ ควบม้ามุ่งไกลไปทางเหนือ หานกัวซิ่วเบิ่งตากลมโต หมอนี่วิปลาสไปแล้วหรือ หรือว่าข้าพูดถูก เขาจะรีบไปเกิดไหม นางตะโกนถาม ท่านปู่ เขาเป็นใครกันแน่ ท่านย่อมต้องรู้แน่ ใช่หรือไม่ หานกูจือเอ็นพิงผนังรถม้ายังเกียจคร้าน ยิ้มแต่ไม่ตอบ หานกัวซิ่วบนบน ตอบแค่นี้ก็ขี้เหนียว สีหวงซึ่งอยู่ข้างรถม้าเอ่ยถามเสียงเบา เป็นเขาหรือ หานกูจือรับคำคลาหนึ่ง รีตามองท้องฟ้าเอ่ยอย่างปลดปลง ฉางซุยรจนาไว้ว่า วัยสิบห้ายี่สิบปีครั้นยังเยาว์แต่เท้าเปล่าชิงม้าศึกเปยหมานได้ เช็ดเกราะเหล็กขาวราวหิมะตระเตรียมไว้ จิ้นเป่าซื่อกำด้ามกระบี่แน่น บังเกิดความฮึกเหิม ท่องต่อจากหานกูจือว่า ต่อสู้ไกลรณภูมิสามพันลี หนึ่งกระบี่ต้านร้อยหมื่นพลหาญกล้า แต่สภาพการต่อมาทำเอาทุกคนรวมถึงหานกูจือต่างงนงงแล้ว บุรุษผู้นั้นควบม้าออกไปไกลหนึ่งหลี่ เห็นดำไรว่าเขาหยุดม้าไม่คืบหน้า จากนั้น ผลคอกจิ้งจอกทมิฬของเปยมังสิบกว่านายหันหัวม้ากระทันหัน ทัพม้าขบวนใหญ่ที่วิ่งตามมาอยู่ด้านหลังพลคอกจิ้งจอกทมิฬ ก็ผ่อนฝีเท้าเชื่องช้าโดยไม่มีสาเหตุ แล้วตีวงวกกลับไป พริบตาเดียวทัพม้าเหล่านั้นก็วิ่งเตลิดหายไปหมด ทัพม้าสองสามพันนาย มาอย่างอึกกระทึกคึกคักเหมือนฟ้าลั่นคลั่นคลืน ไม่ใช่แค่ฝนตกปล่อยๆแต่ฝนไม่ตกเลยสักเม็ดต่างหาก สีเฟิ่งเหนียนที่ได้รับข่าวจากห้องเรียกน้ำและเร่งรุดมาถึงที่นี่ ไม่ได้บุกเดี่ยวไล่ล่าสังหาร แต่บังคับม้าหันหัวกลับมาทางขบวนรถม้า ที่เขามาคุ้มกันขบวน พอทหารม้าห้าร้อยนายของเปยเหลียงใช่จะคุ้มกันทุกคนได้ หานกูจือถึงอย่างไรก็เป็นอาจารย์ของพี่รอง สีเฟิ่งเหนียนอย่างเขาสมควรปรากฏตัวที่นี่ สีเฟิ่งเหนียน อยากพบหานกูจือที่ทุกคนในหลีหยางต้องหลีกทางให้สักครั้ง อยากชักชวนหานกูจือไปยังเขาชิงเหลียง แต่น่าเสียดาย หลังจากได้พบแล้วก็กระจ่างแจ้งถึงปณิธานของหานกูจือ แตงที่ฝืนเด็ดย่อมไม่หวาน หากบังคับฝืนใจคนกลุ่มนี้ ซ่งต้งหมิง หวงฉาง และปัญญาชนที่เดินทางเข้าสู่เปยเหลียงอีกหลายพันคน คงได้ประท้วงแน่ สีเฟิ่งเหนียนมาถึงใกล้ๆรถมา ประกบมือคำนับแล้วเอ่ยว่า ผู้อาวุโสหาน ไม่ว่าอย่างไร ข้ายังหวังว่าขากลับท่านจะไปเขาชิงเหลียงสักเที่ยว ต่อให้ไม่เข้าเมือง ยังมีคนเป็นฝ่ายออกนอกเมืองไปต้อนรับ หานกูจือสายหน้าแล้วกล่าวว่า คนแก่อย่างข้าใกล้ตายถึงรวบรวมความกล้าออกมาท่องหาประสบการณ์ ไปได้กี่ที่ก็เท่านั้น ดังนั้นไม่วกกลับมาทางเดิมแล้ว หากไม่ผิดจากที่คาด พวกเราจะต้องไปทางตะวันตก ได้เห็นเมืองชิงชาง เมืองหลินเหยาและเมืองเฟิ่งเสียงแล้ว จะพักเท้าที่เขาลันถั่ว จากนั้นลงใต้เข้าสู่หนันเซา ชมทัศนียภาพของหนันไห่ แล้วขึ้นเหนือไปซีสู่ สุดท้ายขึ้นเรือลัดเลาะตามสายน้ำกวางหลิงกลับไป สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เช่นนั้นขอให้ผู้อาวุโสเดินทางโดยราบรื่น หานกูจือหัวเราะฮือฮือเอ่ยว่า อย่างไรกันจะไปทางอย่างนี้หรือ ข้าไม่กล้ามั่นใจว่าพวกเป่ยหมั่งจะล่าถอยไปจริงๆ เจ้าไม่คุ้มกันส่งอีกสักหน่อยหรือ ถ้าพวกเราตกตายเสียตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง ต้านทัพใหญ่ร้อยหมื่นเปยหมังกดดันชายแดนได้แต่ใช่ว่าเจ้าจะรับชื่อเสียงเฉาโฉนี้ได้ จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็นึกถึงอาจารย์หวัง อาจารย์ของสีเว่ยสงที่มีฝีมือเดินหมากย่ำแย่ระดับสุดยอด ฉะไหนอาจารย์ของพี่รองถึงได้มีแต่พวกเจ้าเล่ห์เจ้ากลแบบนี้ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างจนใจ อย่างนั้นข้าส่งอีกสิบลี้ มากกว่านั้นไม่ได้แล้วจริงๆหานกูจือโบกมือ ตอนนั้นเพื่อให้สีเว่ยสงได้เข้ามาหาความรู้ในสถานศึกษาสร้างอิน แม่ทัพใหญ่ออกเงินสร้างเขื่อนยาวสิบลี้เลียบไปตามทะเลสาบ ข้ายังออกไปย่ำเดินทุกวัน ดังนั้น ข้าคิดว่าเจ้าส่งสิบลี้แบบนี้จริงใจไม่พอ อย่างไรก็ต้องยี่สิบลี้ถึงจะพอทำเนา ไหวหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนยิ้มเจือน ไหว ยี่สิบลี้ก็ได้ หานกัวซิ่วมองคอน เจ้าน่ะไม่ว่าใครถามว่าไหวหรือไม่ไหวก็ตอบว่าไหวไปหมดแบบนี้หรือ กระทั่งสีเฟื่องเหนียนที่ฝีปากดีไม่เป็นรองใครอย่างไร้วาจาจะตอบโต้ ซือหมาช่านปล่อยหัวเราะลั่นอย่างอดกลั้นไม่อยู่ หานกัวซิ่วงุนงง ถามคำถามที่ทุกคนในเหตุการณ์อยากรู้ ทัพม้าเปยมังกลุ่มนั้น ฉะไหนยังไม่ทันสู้รบก็หนีเตลิดไปเสียแล้ว สีเฟื่องเหนียนตอบด้วยสีหน้าจริงจัง ข้าเองก็ไม่รู้ข้าพูดกับพวกเขาแค่ประโยคเดียวเท่านั้น ซือหมาชาติและจิ้นเป่าซื่อที่รู้ว่าเป็นกับดัก หลุดปากห้ามออกมาพร้อมกัน อย่าถาม แต่หานกัวซิ่วเอ่ยปากถามอย่างใจร้อนว่า เอ่ยว่าอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนตอบว่า ข้าบอกพวกเขาว่าเวลาก็ไม่เช้าแล้ว หลิวกุยเรียกพวกเจ้ากลับบ้านไปหุงหาอาหาร หานกัวซิ่วอึ้งงันไปเบิ่งตาโตถามว่า พวกป่าเถื่อนทางเหนือนั่นโง่เง่าหรือเชื่อจริงๆด้วย สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้าแล้วยิ้มยิ้ม นั่นสิ เชื่อจริงๆด้วย ซือหมาช่านยกมือขึ้นกุมหน้าผาก เจ้าเด็กโง่ กับดักก่อนหน้านี้เจ้าตกลงไปยังไม่ทันปีนขึ้นก็โดดลงกับดักที่สองอีกอย่างรวดเร็วแล้ว จิ้นเป่าซื่อรังเกียจหมอนี่ถึงขีดสุด เอ่ยเสียงเย็นชาว่า สนุกนักหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มไม่เอ่ยวาจาอีก เพื่อให้พวกเจ้าขบวนนี้เดินทางได้อย่างราบรื่น ห้องเรียดนามต้องรับมือนักฆ่าเดนตายของกลุ่มอภิฆาตเจ้าที่ได้รับคำสั่งให้ปลิดชีพ มีคนตายไปแล้วยี่สิบหกคน เกินครึ่งล้วนมอดม้วยนอกเขตเปยเหลียง หานกูจือนำขบวนเดินทางสู่ตะวันตกเข้าเปยเหลียงคราวนี้ อีซ่งหยางราษฎรอพยพเปยฮันที่ทั้งตระกูลเสียชีวิตกลางเพลิงสงครามย่อมไม่ตามติดมาด้วย ฉางซุยผู้เชี่ยวชาญวรรณกรรมเป็นศิษย์คนเดียวของหานกูจือที่ไม่เดินทางเข้าสู่เขตเปยเหลียง สวมชุดครามถือกระบี่หิ้วขวดสุราเดินทางไปจี้เปยอย่างอิสระเสรี สามยอดฝีมือเลื่องชื่อในยุทธภพ นอกจากซ่งซินเซิงผู้เป็นสหายเก่าของหานกูจือแล้ว ยังมีฉีจื้อหูและลู่โซเวินที่คอยคุ้มกันอยู่ท้ายขบวนรถมา หานกูจือ นึกอยากลองขี่ม้ารับลม ซ่งซินเซิงและคนอื่นๆเกลี้ยกล่อมอย่างไรก็ไม่ฟัง หานกัวซิ่วกลัวโลกล่าไม่วุ่นวาย ปรบมือร้องยุว่าดี ถูกจิ้นเป๋าซื่อต่อว่าไปยกหนึ่ง หานกูจือมีซือหมาช่านช่วยประคองถึงขึ้นหลังมาได้ สีเฟิ่งเหนียนต้องคอยควบหมาเข้าใกล้กันไม่ให้หานกูจือร่วงตกหลังมา เคราะห์ดีที่หานกูจือไม่คิดจะหัวแทรกควบมาแต่ขี่ม้าเคียงกับสีเฟิ่งเหนียน สีหวงขี่ม้าประกบอีกด้านให้อย่างระวัง หานกูจือยิ้มพลางกล่าวว่า ข้านึกอยากตอบแทนแผ่นดิน อยากทำอย่างคนรุ่นหนุ่มสาว น่าเสียดาย มือซ้ายไม่ได้จูงสุนัขขนเหลือง มือขวาไม่มีนกเหยี่ยวเกาะและไม่ได้สวมหมวกแพรคลุมชุดขนเตียว นำฝูงม้านับพันข้ามที่ราบนั้นยิ่งไม่เพ้อฝัน หวนนึกถึงพวกเปยหมั่งที่มีท่าทีทะมึงทึงดุดันเมื่อครู่แล้ว นึกละอายแก่ใจอย่างแท้จริง ศึกษาตำรามาทั้งชีวิต สอนมาครึ่งชีวิต มีลูกศิษย์ลูกหายี่สิบกว่าคน สุดท้ายต่อให้นับสี่กงรองเสนาบดีกลาโหมที่อยู่ชายแดนสองเหลียว เหมือนว่าไม่มีศิษย์สักคนเคยสังหารพวกป่าเถื่อนเปยหมังด้วยมือตนเอง หานกูจื่อพึมพำซ้ำว่า ไม่มีสักคน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยแย้งด้วยรอยยิ้ม มี หานกูจื่อพยักหน้า ถูกต้องข้าแก่เลอะเลือนแล้ว แม่หนูสีนั่น นำทัพอาชาเหล็กบุกฝ่าไปถึงใจกลางเปยมัง ดังนั้น สิ่งที่แม่ทัพใหญ่กระทำในตอนนั้นไม่ผิด สิ่งที่เจ้าทำก็ยิ่งดี ไม่อย่างนั้นข้าที่ครึ่งคอฝังอยู่ในดินเหลืองแล้ว คราวนี้คงไม่เสี่ยงทำสิ่งที่โลกล่าคิดว่าผิดมหันต์ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า ผู้อาวุโสได้กระทำสิ่งที่ผู้คนคิดว่าผิดมหันต์แล้ว หานกูจือเอ่ยอย่างขออภัย แม้เจ้าไม่พูด แต่ข้าต้องเอ่ยขออภัยต่อเจ้าและต่อเปยเหลียง ข้าเกิดความคิดชั่ววูบแต่ทำให้คนตายไปไม่น้อย สุดท้ายทำเหมือนมาท่องเที่ยวฤดูวสันต์ ตบปัดบั้นท้ายและจากไป และช่วยอะไรพวกเจ้าไม่ได้ ถึงขั้นเพื่อชื่อเสียงอันดีงามเล็กๆน้อยๆนั้น มาถึงประตูเรือนแล้วกลับไม่พบแม่หนูสีสักหน สีเฟื่องเหนียนเอ่ยว่า เมล็ดพันธุ์ผู้มีการศึกษาของสถานศึกษาสร้างอิน ไม่อาจต้านลมฝนได้อีกต่อไปแล้ว ผู้อาวุโสทำแบบนี้ไม่ผิดอันใด ไม่ว่าเปยเหลียงจะรักษาตะวันตกเฉียงเหนือไว้ได้หรือไม่ ใต้ล่านี้ก็ต้องมีผู้มีการศึกษามาบริหารจัดการ ไม่แน่อาจมีสักวัน ต้องให้พวกเขาเดินออกจากห้องตำรา วางตำราคัมภีร์ลง ก้าวออกมาต้านเกือกม้าเหล็กอย่างห้าวหาญ จิ้นเป่าซือ อยู่ด้านหลังผู้ควบขี่ม้าสามตัวเบื้องหน้า นางคอยเงี่ยหูฟังอยู่ตลอดเวลา ได้ยินวาจานี้แล้วก็ประหลาดใจ ต้องมองบุรุษหนุ่มผู้นี้ในแง่มุมใหม่ นางเงยหน้ามองแผ่นหลังของบุรุษหนุ่มตรงหน้า เปลอะไปด้วยฝุ่นธุลี สวมชุดอย่างธรรมดา สะพายถุงผ้าสัมภาระ ไม่มีดาบเปยเหลียงหรือธนูหน้าไม้ของทัพม้าเปยเหลียง หากกล่าวว่าเป็นลูกหลานแม่ทัพ ที่มีมากราวขนวัวของเปยเหลียงก็ไม่คลาย แต่สนทนากับเซียนเซิงได้ หรือว่าจะเป็นเฉินเลี่ยงซีนักวางแผนกลยุทธ์ของเปยเหลียงผู้นั้น หานกัวซิ่วกระซิบข้างหูจิ้นเป่าซือ พี่จิ้น ข้ารู้สึกว่าเจ้าหมอนี่อาจเป็นคนผู้นั้น จิ้นเป่าซื่อปล่อยหัวรอบพรวด สายหน้ากล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ เจ้าไม่ฝึกยุทธ ไม่รู้จักว่ามหาปรมาจารย์ชั้นยอดในใต้ล่ามีลักษณะการถึงขั้นใด ข้าเคยเห็นปรมาจารย์มคายุทธขั้นหนึ่งมาสองสามท่าน หานกัวซิ่วรีบเอ่ยตัดบท ข้าจะไปรู้ได้อย่างไร มิใช่ว่ายืดออกเชิดหน้า สงบนิ่งดังเหวลึก สูงส่งดังบรรพต อายุมากสักหน่อย มีท่วงท่าดังเซียนหรอกหรือ จากนั้นนางก็เอ่ยเองเออเอง แสดงว่าเจ้าหมอนั่นไม่ใช่ยอดฝีมืออันใด โดยเฉพาะเวลายิ้มดูแล้วไม่เหมือนคนดี ยังเทียบไม่ได้กับลู่โซเวินที่ช่วยกันหนึ่งดาบให้ท่าน สุดท้าย นางก็ทอดถอนหายใจ ช่างจนแก่ใจ ข้าคิดว่ามาคราวนี้จะได้เห็นสีเฟื่องเหนียนนั่นสักหน่อย นางซบหน้าลงกับแผ่นหลังของจิ้นเป่าซือ หลิวตวนเม่าอยากเข้ามาเอ่ยแทรก คาดไปถึงว่า ลู่โซเวินจะชักม้าขึ้นหน้ามาข้างกายจิ้นเป่าซื่อก่อน หลิวตวนเม่ามีใจให้จิ้นเป่าซือ เจ้าข่ายเคยวางแผนให้หลิวตวนเม่าพิชิตใจนาง ยังไม่ทันทำสำเร็จ เจ้าข่ายก็หายตัวไปจากสถานศึกษาสร้างอิน ไม่นาน ก็มีข่าวร้ายเรื่องของเจ้าข่ายมาถึงสถานศึกษาสร้างอิน หลิวตวนเม่าถึงถอดใจโดยสิ้นเชิง ดื่มสุราดับทุกข์อยู่ถึงครึ่งปีเต็ม ซือหมาช่านมองไปไกลทางเหนือ นึกถึงเจ้าข่ายศิษย์น้องเล็ก เขาไม่ชิงชังเปยเหลียง และไม่เกลียดชังซื่อจือเตี้ยนเซี่ยในตอนนั้น เขาแค่คิดถึงเจ้าข่ายศิษย์น้องเท่านั้น ลู่โซเวินขี่ม้าขึ้นเทียบม้าที่จิ้นเป่าซื่อและหานกัวซิ่วนั่งด้วยกัน คิดสนทนากับจิ้นเป่าซื่อ เขาถามว่า แม่นางจิ้น เหตุใดทัพม้าเปยมังถึงล่าถอยไปเอง จิ้นเป่าซื่อส่ายหน้า ข้าไม่กระจ่าง คนผู้นั้นไม่ยอมบอก เสียนเซิงก็ไม่อยากเปิดเผย ลู่เสอเวินรับคำอืมคลาหนึ่ง ไม่สอบถามอีก ได้แต่ขี่ม้าไปเงียบๆด้านหน้าสุดของขบวน หานกูจือรู้ถึงฐานะของสีเฟิ่งเหนียน สีหวงคาดเดาฐานะที่แท้จริงของสีเฟิ่งเหนียนออก ทั้งสามคนสนทนาถึงการศึกในกวางหลิงเต้า ส่วนมากเป็นสีหวงอธิบายและออกความเห็น สีเฟิ่งเหนียนไม่คอยผสมโรง สอบถามโต้แย้งบางครั้ง สีหวงก็ไขข้อกังขาไปทีละเรื่อง แต่เรื่องแพ้ชนะและเวลาปิดฉากของยุทธนาวี ต่างคนต่างคิดเห็นคนละทาง สีหวงคิดว่ารบเร็วจบเร็ว กองเรือยุทธการของเจ้าอี้ที่มีกองเรือยุทธการชิงโจวเข้าร่วมจะชนะ แต่สีเฟิ่งเหนียนคิดว่า สองถึงสาม เดือนให้หลัง สีฉูที่มีเฉาฉางชิงอยู่จะชนะ หานกูจือกล่าวว่าทั้งสองคนผิดถูกฝ่ายละครึ่ง จากนั้นก็ไม่พูดต่อ เมื่อสีเฟิ่งเหนียนกล่าวว่าจะสร้างเมืองด่านอย่างเมืองหูโถขึ้นอีกแห่ง หานกูจือก็เอ่ยขึ้นว่า สีกงเคยพยากรณ์เมื่อสามปีก่อนถึงแนวคิดนี้ จู่ๆหานกูจือก็เอ่ยถามว่า พวกเราเดินทางมาสิบลี้หรือยัง สีหวงตอบว่า พอประมาณแล้ว หานกูจือยิ้มตาหยีให้สีเฟิ่งเหนียน ส่งสิบลี้ก็ดี หรือส่งยี่สิบลี้ก็ช่าง อันที่จริงน้ำใจสำคัญกว่าระยะทาง ข้าไม่ถ่วงเวลาเจ้าไปด่านไวหยางแล้ว หากแม่หนูสีเดือดดาลขึ้นมา ไม่ใช่แค่ศิษย์พี่ศิษย์น้องหวาดกลัวนางเหมือนหนูกลัวแมว อันที่จริงข้าก็กลัว หานกูจือลงจากหลังมา หลังจากขึ้นไปนั่งข้างซ่งซินเซิงแล้วก็โบกมือ หัวเราะเสียงกังวาน ไม่มีสุราเลี้ยงส่งเจ้า แก่แล้ว มีใจแต่ไร้เรี่ยวแรง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางหยุดหมา ให้รถม้าและม้าในขบวนเคลื่อนผ่านไป เขามองส่งคนทั้งกลุ่มจากไปไกล ลมกระโชกรุนแรง ชายแขนเสื้อของเขาสะบัดปลิว สื่อหมาช่านส่งสัญญาณทางสายตาให้หานกัวซิว น่าเสียดายนางไม่เข้าใจแม้แต่น้อย สื่อหมาช่านขยิบตาจนหนังตาแทบลาแล้ว หานกัวซิวเอ่ยอย่างโมโห มีลมก็รีบผาย หานกูจือกระแอมเสียงหนึ่ง ตีหน้าขรึมเอ่ยสั่งสอน กัวซิวพูดจาดีๆนางเอ่ยอู้อี้ว่ารู้แล้ว จากนั้นหันไปทำท่าประเดี๋ยวได้เห็นดีใส่ซือหมาชาน หานกูจือมองอย่างที่ไกล เอ่ยเชื่องช้าว่า พวกเจ้าอย่าคาดเดาส่งเดชแล้ว แค่หันกลับไปมอง ก็รู้แล้วว่าเหตุใดทัพม้าเป่ยมังถึงเป็นฝ่ายล่าถอย นอกจากสีหวงและซ่งซินเซิงที่ต้องบังคับรถมา ทุกคนต่างหันไปมอง หานกูจือหัวร่อลั่น ข้าหานกูจือที่ผู้คนต้องหลีกทางให้ เมื่อเทียบกับบุรุษหนุ่มที่ในอนาคตทั้งเปยเหลียงต้องหลีกทางให้ นับว่าอยู่มาปูนนี้ไปเสียเปล่าแล้ว แต่ถึงแม้เป็นเช่นนี้ ข้าก็ยินดี ซือหมาชาน หลิวตวนเมา จิ้นเป่าซือ หานกัวซิว ฉีจื้อหู และหลูโซเวินต่างหันไปมอง แต่ก็เห็นเพียงเงาหลังของบุรุษผู้นั้นเท่านั้น หานกูจือหลับตา ร้องลำนำอย่างสำราญอุรา ทันใดนั้น ลมพัดกระหน่ำ ทรายเหลืองปลิวฟง หานกัวซิ่วรออยู่เป็นนาน ก็ไม่เห็นว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้น ในที่สุดก็ทนไม่ไหว จะหันไปต่อว่าหานกูจือ ทันใดนั้นทุกคนต่างก็ตาเบิกโพลงโดยไม่ได้นัดหมาย ที่ไกล ปรากฏทัพม้าดาหน้าเข้ามาราวกระแสคลื่นสีขาวหิมะ สื่อหมาชาติอุทาน ทัพอาชามังกรต้าเสียหรือ สีหวงไม่ได้หมุนตัวเอ่ยเสียงทุ้มว่า เป็นทหารอาสาม้าขาว หานกูจือลืมตา นึกถึงพลแหลมคมของต้าฉินที่ไม่มีผู้ใดต้านทานได้ ทุกครั้งที่เกิดศึกใหญ่ มักได้ยินคำว่าลมโหมดังเสียดก้องเมฆ สีหวงหลับตาลง เหมือนกำลังจินตนาการถึงการบุกฝ่าดังผาปล้องไผ่ของทัพดุดันราวหมาป่าพยัคฆ์ ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบาว่า ลมโหม ซือหมาช่านที่อ่านตำราประวัติศาสตร์จนเชี่ยวชาญ เอ่ยพึมพำว่า ลมโหม หานกัวซิ่วเห็นแล้วตื่นตระหนก จิ้นเป่าซื่อหันหัวม้าฉับพลัน นางสั่นไปทั้งตัว ตะโกนใส่เงาหลังของบุรุษผู้นั้น เปยเหลียง ลมโหม หานกูจือพ่นลมหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา หัวเราะลั่นแล้วกล่าวว่า แปดร้อยปีก่อนมีลมโหมของต้าฉิน แต่ยุคสมัยที่ข้าหานกูจือมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้ด้อยกว่าแม้แต่น้อย แปดร้อยปีต่อมา ยุคสมัยข้า มีเปยเหลียงที่รบจนตัวตาย